เออนี่เพื่อน
ฮะ
เรามีเรื่องจะเมาท์มอยว่ะ
ว่าไง
คือ เมื่อวานซืนนะ เราไปตลาด แถวแถวหอนาฬิกาใช่ไหม
อ๋ออ๋ออันนี้รู้
ทีนี้ เราไปเจอกับแฟนเก่าเราอะ
จริงดิ
มันหลบไม่ได้ ก็เลยทักตามมารยาทไปแหละ ก็เลยทักเขาว่า เป็นไงบ้างสบายดีไหม
ว่าไง
เขาก็ตอบว่าสบายดี เราก็เลยถามไปอีกว่า
อือฮึอือฮึ
ได้ข่าวว่าแต่งงานใหม่นี่
ฮะจริงยังไงเหรอ
เขาก็บอกว่าใช่ เพิ่งแต่งได้2 เดือน เราก็เลยถามว่าแล้วเป็นไงบ้าง นางก็ตอบว่า โอ้ยเธอ เหมือนคิงคอบบ้า
อะไรอยากกินข้าวปะ
เราก็ยืนงงเหมือนไก่ตาแตก นางบอกเราคิงคอบบ้า แล้วนางก็เดินจากไป
เราก็มอง
เราก็ stun ยืนงงในดงตลาด สักพักเราเดินมา มากระจ่างแจ้งก็ต่อเมื่อเราขับรถมาถึงแยกไฟแดงใช่ไหม แยกไฟแดงตรงเนี้ยตรงตึก 18 ชั้นอ่ะ
ใช่ใช่นี่
มีป้ายไฟใหญ่ 50 เมตร
ตาเราเห็นแล้ว
มันโฆษณารถอันหนึ่งเพื่อน ไม่รู้ยี่ห้ออะไร
ว่าไงว่าไงเพื่อน
มันลงท้ายด้วยว่า นวัตกรรมใหม่ ใหญ่แรงกว่าเดิมสองเท่า แรงกว่าเดิมสองเท่า คิงคอบรา
อ๋อเรารู้แล้วมันจะบอกว่าไฟอ่ะมันใหญ่ยาวและแรงกว่านายสองเท่าในเพื่อนฮ่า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 